ก็ได้รู้จักวัดมหาบุศย์นี้มานานมาก ไม่ว่าจากการตำนานที่เราได้ยินมาหรือว่าจากสื่อต่างๆ ที่ทุกคนมีความเชื่อและความศรัทธาในตัวย่านาค ก็ทำให้ก็อยากได้มาสักครั้งหนึ่ง ซึ่งเคยมานานแล้วเมื่อสมัยหลายๆสิบกว่าปีที่แล้วอะค่ะ ก็ รู้สึกว่า ก็ดีเวลามาไหว้ท่าน ก็กลับไปก็ได้อย่างที่เราขอ ครั้งนี้ก็เลยชวนลูกมาอีกครั้งหนึ่ง ก็มาขอพรย่าเหมือนเดิม ก็คิดว่าย่าก็ให้ผลความสำเร็จในการถ้าเรากลับไปเราก็จะได้ผลความสำเร็จนั้นที่เราขอค่ะ คือศรัทธาในเรื่องความรัก ความเมตตา ความที่ย่าให้ในสิ่งที่พวกเรามาขอกัน ย่าจะใจดีที่จะให้ ในสิ่งที่เราขอ ก็ มาที่วัดมหาบุศย์นี่ก็คือทำ ทำ ทำหมดเลย เพราะว่าก็คิดว่าในสิ่งที่อยู่ตรงนี้อ่ะก็สิ่งที่ดีทั้งหมด ใช่ไหมคะ ก็เลยก็ทำทุกสิ่งที่มีในนี้ ในความเชื่อความศรัทธา